ผักบุ้งไฟแดงเนี่ยเป็นของกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านที่นี่เลยถ้าหลวงพ่อขอเนี่ยก็จะไปด้วยกันตลอด
ห้ามห่วงเขาเขาเอาไปบ้านเขาก็ต้องเอาไปเลี้ยงคนที่บ้านอีกเลี้ยงทานคือห้ามห่วงมดคือมดไปมดไปถามเพิ่ม
พระดูแลพระมีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วธรรมนูญสุขภาวะพระสงฆ์พระป่วยดูแลพระแล้วก็ต้องมีการอบรมนะต้องปรึกษาสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอให้เขามาร่วมอบรมมาร่วมประชุมร่วมถ่ายทอดความรู้ให้กับเราจากนั้นประชุมในที่ประชุมจะมีหกหน่วยงานพอรับมาแล้วก็ไปปรึกษาหลวงพ่อจังหวัดหลวงพ่อครับผมจะทำนี้ครับพ่อจังหวัดก็เห็นด้วยพ่ออำเภอด้วยครับพ่ออำเภอเห็นด้วยทั้งหมดมีหกสิบแปดตำบลตำบลของสงฆ์แล้วขอตำบลละหนึ่งองค์มาอบรมพระคีรานุปถากก็ใช้เวลาอบรมห้าวัน
พระเดชพ่อก็เป็นส่วนศาสนสงเคราะห์ก็ได้ตั้งส่วนนี้ขึ้นมาเพื่อดึงพระภิกษุสงฆ์มาร่วมกิจกรรม ในการดูแล คณะสงฆ์ภิกษุสงฆ์ผู้ทุพพลภาพหรืออาพาธคณะสงฆ์จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการบูรณาการในการส่งเสริมรักษาสุขภาพความดีมีสุขของพระภิกษุสงฆ์ดูแลตั้งแต่โรคพื้นฐานจนถึงติดเตียงก็จะมีการ จัดการตามกฎกติกาของธรรมนูญสุขภาพคณะสงฆ์มีการดึงอบรมพระภิกษุสงฆ์ มาเข้ารับการอบรมให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพจากกรมอนามัย
อบรมแล้วเนี่ยความเข้าใจของโยมอ่ะเป็นพระอสวความเข้าใจอ๋อมีพระมีหน้าที่ทำได้แต่ถ้าไม่อบรมมันมันเหมือนว่าเข้าไปเหมือนเอ๊ะยุ่งอะไรด้วยพระไม่เกี่ยวแต่เราทำแล้วนะสบายเลยทำได้สบายด้วยความเต็มใจ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเราก็โดย อำเภอศรีสำโรงเนี่ยได้ รวบรวม พระทั้งหมดทั้งอำเภอนะครับมาตรวจสุขภาพสถานที่จัดก็คือที่วัดนี้โดยจะได้รับการเจาะเลือดได้รับการเอ็กซเรย์ได้รับการตรวจสุขภาพเป็นประจำปี
บางลูกบอกพระพี่รานุถาของพ่อตอนแรกผมเหมือนถูกบังคับแต่เมื่อมาเป็นแล้วมันเกิดพลังเกิดความชื่นใจดีใจดูแลพระด้วยกันพระให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและประการสำคัญพระที่บวชมามากหลายพรรษาบางคนบอกพ่อลาสิกขาไปรักษาไปอยู่ที่บ้านบางคนรักไม่อยากลาสิกขาอยากจะอยู่อย่างนี้ดูแลกันเองเลยเป็นพันๆก็สามารถรับได้มันมันสะดวกสบายกว่า
พระคุณท่านมาอยู่นี่ก็ว่าคนไข้สูงอายุคนไข้ติดเตียงนะครับนะท่านก็จะมีนโยบาย ที่จะออกเยี่ยมร่วมกับเจ้าหน้าที่เราแล้วก็อสมไปเป็นกำลังใจ โดยมีกระเช้าเป็นของเล็กๆน้อยๆไปฝากคนไข้
ท่านเป็นคนทำงานจริงจังทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็แนะให้ทำตามสิ่งใดขาดตกบกพร่องท่านก็เสริมนี่คือความคิดที่เป็นพ่ออยู่มาถึงปัจจุบันนี้
เมื่อก่อนวัดราชธารามเมื่อก่อนมาอยู่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้แต่ในเมื่อมีการอบรมเยาวชนสามวันสองคืนวันสุดท้ายจะมีเขียนเข้าค่านี้ต้องการอะไรบ้างมีอยู่ข้อความหนึ่งนักเรียนเขียนว่า พ่อหนูมาเข้าอบรมที่นี่อะไรก็ดีทุกอย่างแล้วแต่เสียอย่างเดียวเวลาฝนตกน้ำฝนย้อยจานข้าวหนูหลวงพ่อทำร่มให้หน่อยได้ไหม
เมื่อก่อนเนี้ยเราจะมีงานเนี้ยมีงานเลี้ยงทานเนี่ยคนเยอะมากมาเนี่ยบอกว่าฝนตกอย่างเงี้ย โอ้ลำบากเลยมันเป็นทั้งเลอะทั้งโคลนหลวงพ่อก็เออสร้างโดมขึ้นมาเพื่อจะมันหลบฝน
พอหลวงพ่อเข้ามาเนี่ยก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ ทั้งๆที่ไม่มีเงินนะวัดไม่มีเงินก็แกก็เริ่มพัฒนามาเชิญชวนพี่น้องชาวบ้านเนี่ยมาทำบุญเพื่อ ก่อสร้างขึ้นมาเช่นโดมเนี่ย แกทำไม่กี่วันนะ
นี่การเกิดสร้างโดมขึ้นสี่สิบเก้าวันสร้างเสร็จเลย
พระหลวงพ่อมาแล้วประยุกต์ตั้งแต่พศสามสิบให้ชุมชนมาเป็นส่วนร่วมมาเป็นเจ้าภาพอาหารหวานข้าวมีการตั้งโรงทาน
นำโรงทานมาตั้งให้คนเดินกินเดินอะไรก็จะมีมารยาทมากคือจานเนี่ยเขาจะมีที่ล้างให้ล้างและคว่ำคนที่จะกินก็ไปเอาจานมาเองฝึกระเบียบวินัยโดยในตัวเนาะคนก็มีความศรัทธาตรงนี้ไม่ต้องประกาศมากมายขยะทิ้งเป็นที่อะไรพวกนี้ก็จะมีถุงดำเขาก็ช่วยกันทำความสะอาดทำอะไรตรงนี้นะครับ
ก็เป็นตัวเวรคือชาวบ้านทำใช่ไหมใครก็มาเอาไปก็ไปทำทำก็ใส่มากก็จะเป็นจับกับข้าวของชาวบ้าน
อย่างเรื่องอาหารการกินต่างๆนะครับนะอย่างวัดเราเนี่ยมี หลวงพ่อทำเป็นปินโตเหมือนเป็นตารางอะว่ากลุ่มบ้านนี้ทำปินโตถวายวันนี้ก็จะเป็นอาหารพวกสุขภาพซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยการถวายก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าวถุงที่เราซื้อมาจากตลาดโดยที่ไม่ได้เน้นสุขภาพ
แกจะเลี้ยงทานฟรีอ่ะเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้ารายการหมูย่างฟรีฟรีทุกอย่างขนมไทยทุกอย่างกินฟรีครับคนได้ด้วยห้ามว่าสมมติมาจากบ้านนอกที่คนจนๆมาเขามาทีเขาก็เป่ามาเลยนะเก็บใส่เก็บใส่สะพายสับปะรดสะพายอะไรถ้าใครไปห่วงไม่ได้หลวงพ่อห้ามห่วงเขาเขาเอาไปบ้านเขาก็ต้องเอาไปเลี้ยงคนที่บ้านอีกเลี้ยงทานคือห้ามห่วงมดคือมดไปมดไปหามเพิ่ม
ผักบุ้งไฟแดงเนี่ยเป็นของกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านที่นี่เลยถ้าหลวงพ่อขอเนี่ยก็จะไปด้วยกันตลอดสมมติมีการสอบนักธรรมสนามหลวงสอบที่วัดประจำอำเภออย่างเงี้ยท่านก็จะจัดไปเลยแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือพวกแกงขนมจีน แกงเขียวหวาน
ได้อะไรผมก็ไม่คิดว่าไม่รู้ว่าได้อะไรแต่ว่าพอทำแล้วมันมันอิ่มเราไม่ได้กินนะแต่เราอิ่ม อยู่ในงานนี้เราอิ่มเลยทั้งที่เราไม่เคยได้กินมันเหมือนอิ่มบุญอะไรเนี่ยก็กุศโลบายของหลวงพ่อนี่แหละเราก็มาทำบุญกันบริจาคทานอะไรเงี้ย
ในเรื่องของการเป็นแม่แบบสุดยอดเลยดีมากๆเลยจะไม่สอนด้วยคำพูดท่านจะสอนในการกระทำล้างส้วมล้างอะไรท่านเชื่อไหมว่าใช้สกอตไบรท์ขัดเองเลยนะแล้วพระก็ทำตามหมดมันเป็นรูปแบบที่ไม่ต้องมีการสอนรูปแบบที่ไม่ต้องมีการใช้คำพูดเรียกว่าการกระทำย่อมมีเสียงดังกว่าคำพูด
ก็เป็นหน้าที่เราต้องช่วยหมู่บ้านของเราวัดวาอารามของเราพื้นที่ของเรา เราต้องให้ความร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันไอ้สิ่งไหนว่าดีเราก็ต้องดี เพราะคนเราโตแล้วมีอายุแล้วใจเขาใจเรา
แต่ว่าหลวงพ่อไม่ใช่ว่าเก่งคนเดียวในความว่ารวมพลังกัน รวมชาวบ้าน คุณครูด้วยหน่วยคณะแบบบวรเนี่ยจะทำอะไรก็รวมพลังช่วยกันด้วยความสำเร็จเราก็มีพลังทำต่อเนื่อง มีอุปสรรคไหมอุปสรรคอะไรก็ไม่ค่อยจะมีเพราะไม่เกิดพลังสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ